สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันพระ ก็เป็นวันมาฆบูชานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปวัดกัน ก็จะไปวัดใกล้ๆบ้าน วัดประจำจังหวัดของที่นี่นะคะ เพราะว่าดู เหมือนทุกปีอะที่นี่ก็จะมีเขาเรียกอะไรอะ แห่ผ้าขึ้นธาตุแต่ว่าปีนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าที่วัดเขามี เอ่ออะไรบ้าง แล้วก็เขามีการแห่ผ้าขึ้นธาตุหรือเปล่า今天太阳出那么大呢วันนี้ก็ร้อนนะคะ ดูแดดสิ แดดร้อนมากช่วงนี้ รถติดอ๋อ
一个车，你老弟，
อีก็เชื่อ <laughs> ก็นี่ไงรถติดก็คือติดก็คือขานะ
ไม่ใช่ 老弟，
รถติดไงก็บอกว่ารถติด ยังจะมาเถียงอีกใช่ไหม
ไม่ใช่ 老弟。
ใช่รถติด ก็รถมันต่อกัน มันก็ไปไม่ได้ มันก็เรียกว่ารถติดถูกไหม 好像他不让进
哪边拐？右转左转？
都行ซ้ายขวาก็ไปได้ อันนี้เขาไม่ให้เข้านะคะ เพราะว่าเขามี เอ่อกิจกรรมขายของ กิจกรรมวันมาฆบูชา เดี๋ยวเราก็จะไปจอดรถ อีกฝั่งหนึ่งไปหาที่จอดรถที่ว่างๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดิน เราเดินกันไกลมาก เราจอดรถกันไกลมาก เช่นกัน
去寺庙，然后
ใช่
แล้วก็ แล้วก็ ทำอะไร
แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าข้างในที่วัด
ไปดูว่าข้างในเขียนว่า
เขามีกิจกรรมอะไรบ้าง เธอไม่หิวเหรอ
เดี๋ยวมา
เธอก็หิว ฉันก็หิว
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวไปหาก๋วยเตี๋ยวกินก็ได้ โอ้ย ให้เปลี่ยนเหรินตัว
แบบ
ไปทางนู้นไป จะเปลี่ยนเชอตัว
ที่
这个叫什么寺庙了？说泰语。
วัด วัดสารคลิง วัดสาเลียง
对，再说一遍。
วัดสาเลียง
对วัดเสลียง ครั้งนี้พูดถูกนะคะ วัดเสลียง ก็จะอยู่ฝั่งเยื้องๆกับวัดพระมหาธาตุนะ นี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะ แห่ผ้าขึ้นธาตุนะคะ อันนี้เราก็เดี๋ยวเดินกันสามรอบนะคะ อันนี้รอบแรกก็ยังไม่ถึง ไม่ยังยังไม่ได้ยังไม่เสร็จรอบแรกเลย 好好走路。
拜吗？他们不也拜吗？
嗯，你说啥玩意？你看他们怎么走，然后你怎么走？你真的不排队。 <laughs> ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าการเข้าวัดก็ทำให้เรามีความอดทนมากขึ้น
希望二零二一年，二零二一年我们平安幸福，发大财。
ใช่ ก็หวังว่าปีนี้เราจะ เอ่อ ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีแต่ความสงบสุข อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อย่างเดียวเลยก็คือขอให้รวยค่ะ อ่ะ รอบที่สามนะคะ เริ่มจะไม่ไหว ร้อนมาก ตอนนี้ก็
在这拍照吗？
อยู่ในผ้าแล้ว มองไม่เห็นเลยเธอ โอ้โห
在这里。
โอ้โห รอบที่สามแล้วใช่ไหม โอ้我以为是小狗。 <laughs> รอบที่สามแล้วนะคะ ก็รอบสุดท้าย ของเราสองคน ใช่ไหมเธอ
ใช่
ก็อันนี้ก็เดินกันครบสามรอบแล้วนะคะ เรากำลังจะเอาผ้าที่เราเดินวนตะกี้สามรอบเข้าไปวางไว้ที่ฐานเจดีย์ด้านในนะคะ นี่นะคะ ก็ทุกคนก็จะเอาผ้าที่เดินมาตะกี้ก็มาไว้ที่ฐานเจดีย์ แบบนี้ ก็กิจกรรมช่วงเช้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไปวัดเวียนเทียนไม่ใช่ <laughs> ไปวัดแห่ผ้าขึ้นธาตุนะคะ ก็เข้าวัดทำบุญ ส่วนตอนนี้เราก็มาหาอะไรทานกัน เพราะว่าตั้งแต่ตอนเช้าเราก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย ก็ มาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะมีกิจกรรมเวียนเทียน เดี๋ยวก็จะดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้ออกมาหรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าออกมาก็เดี๋ยวจะอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า กิจกรรมในวันนี้วันมาฆบูชาของเราเป็นยังไงบ้าง กินอะไรอะวันนี้
ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวครับ
来了อ๋อไม่ใช่我以为后面是你的
เคยอยากกินไหม
ก็อยากกิน 我们点那个面条ใช่ไหม
อยาก อยากกินอะไร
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 อะไร
อะไร อยากกินอะไร
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ด้วย
ก๋วยเตี๋ยว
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 ด้วย
ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ อ๋อคือ อ๋อ อืม แซ่บมาก อ่ามาเลย อันนี้แห้งนะคะเดี๋ยว ค่ะ อันนี้ของเราก๋วยเตี๋ยวแห้ง 他说也有带汤给我。
不是，
嗯。
看味道
面他是不是自己做？
这样的。
这样啊。
嗯。
มาแล้ว มีเกี๊ยว
Do you want to know?
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะคะตอนกลางคืนเราจะไปไปไหนกัน เราจะไปเวียนเทียนไหนพูดซิเวียนเทียน不是那种เวียนเทียน说泰语เวียนเทียน
เวียนเทียน
对เราจะไปเวียนเทียนกันที่วัดนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศที่วัดกันว่าคนจะเยอะหรือเปล่าเนาะเรามาเวียนเทียนกันนะคะวันนี้
วันนี้
เรามีดอกไม้
วันนี้มาวันนี้มาวัดวัดมหารา
วัดพระธาตุ
วัดพระธาตุวันนี้วันนี้มาวัดพระธาตุ
对ใช่เรามาเวียนเทียน คนเยอะมาก เดี๋ยวเราเอามาตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า